เฮ้ย
ผมเป็นตำรวจ
เอาล่ะ
อุ้ย
เป็นตำรวจ
ครั้งนี้เราเป็นคนซ่อนไปไปไปพวกเราพวกเราพวกเราไปไปไป
เอ้ย ไปเร็ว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 
เฮ้ยฉันมีห้องดีๆอ้ยู่มันมีห้องดีๆอยู่แถวนี้
ตำรวจมาแล ว
ฉันจะนับแล้วนะ
เอายัง เอายัง
ยังดิเฮ้ยเดี๋ยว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 
สิบ
เดี๋ยว
เก
ขอเวลา
แล้วคุณ
้า
ขอเวลาหน่อย
เฮ้ย
แปด
คุณก็แปลง
เฮ้ยทำไมมันต้องนับกันเร็วขนาดนั้นน่ะบ้าเหรอ
เจ็ด โอ้โหนี่นับช้ามากอะเนี่ยหก
ขอเวลาอีกอีกสองนาที
โอ้โหสองนาทีแล้ว
ห้า
<laughs> ไม่ต้องเล่นละมั้ง
นานไปอ่ะ
สี่
สี
สาม
่
สามสองหนึ่งไปแล้ว
หนึ่งศูนย์ไปแล้ว
เฮ้ยไม่ได้นะ
อุ้ยชู
อ้าว
เอ้ายิงโดนใครวะเนี่ย
เอ้า
เอ้า โอ้โหตะกิด
เอ้า
มั่วซั่วมาก
มีใครอยู่ในนี้ไหมมีใครอยู่ในนี้
ผมยิง
เฮ้ย
ไหม
มือมือเมาส์ลั่นไปโดนแล้วก็เอามันขึ้นชมพู
คือพี่กิจแบบไม่มีหลักการเลยอ่ะ
ฉันบอกแล้วว่าตอนนี้ฉันอยู่อยู่ได้อย่างไม่เนียน
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
คุณตำรวจเดินไปเดินมานะผม
ไม่มีไม่มีไม่มีออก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 
ได้จ้าได้จ้า
โอ้โหแล้วฉันนี่เป็นของชิ้นน้อยด้วยนะเฮ้ยมีตำรวจตำรวจเดินเข้าห้องนั้นไปทำไมอะครับผมไม่ได้อยู่ห้องนั้นซะหน่อยครับคุณ
อื ม
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะเจ๊แป้งบอกหน่อยดิ
ตำรวจ
แถวนี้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 
ใบ้หน่อย
มีดอยู่แถว
ส่งเสียงหน่อย
ไม่มีไม่มีบ้าหรือเปล่าใครเขาจะอยู่ห้องนั้นกันอยู่ห้องสนุกนู่น
นี้ ใช่เหรอ
อื
เออแล้วแป้ง
เฮ้ย
ม
บอกทำไมอ่ะ
มันอึ้งอึ้งอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยิงไปก็ไร้ปลาไร้ค่ากระสุนเนี่ยมันเปลืองนะน้อง
เฮ้ย ไม่เป็นไรเรารีโหลดได้
มันก็ยังวุ้งวุ้งกันอยู่
ผมจะย้ายห้อง
ไม่มีวันหมดครับ
มันยังวุ้งวุ้งอยู่อะครับ
มันวุ้งมันวุ้งข้างนอกหรือวุ้งข้างในมันมีแอเรียของมันอยู่พี่กีด
ฮัลโหลคุณอยู่ในนี้หรือ
อื
อยู่ไหน
เปล่า
ม
วะ
ผมแนะนำให้คุณออกจากห้องนั้นและคุณอ้า มันหลุดมันหลุด
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
หายหลุด
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ
อ้าว
ืม
โอ้โห
เป็นอะไรอ่ะ
คุณ น่าแป้งเป็นที่
พี่กิต
เล่นไอ้ตั้งลูกสนุก
พี่แต่ตรงแจงอ่ะมี
โอ้พี่กิตสุดยอด
เอ๊ะตอนนี้ฉันแปล
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พักแล้วฉันเปลี่ยนฝั่งเรามาหากันดีกว่าว่าอีก
ขยะขยะอู้
โอ้โห
หนึ่งคนที่เป็นเอ้าเจอแล้วเหรอ
โอ้โห
เจอแล
โ
สุด
้ว
ห
ยอดอ่ะไม่ทันจริงๆ
ตอนนี้เราเรามาเล็ง prop ก่อนดีกว่าว่าเราอยากเป็น prop ชิ้นไหนเผื่อว่าได้เป็นคนแอบ
อื
หืมตู้ก็ดี
ม
ก็เล็งๆไว้แล้วนะ
ของนี่ก็ดีหรือว่าจะเป็นเฮ้ย อันนี้ก็ใช้ได้
เราเรงอะไรดีนะ
เนี่ย
ฉันจะหาของที่เล็กที่สุดฉันบอกเลย
ฉันพยายามหาของที่มันซ่อนแล้วเนียนๆ
มันต้องมีของที่เล็กที่สุด
เฮ้ยเราเป็นตำรวจ
อ้าว รอบนี้เราก็ยังเป็นตำรวจเหมือนเดิมมา
เฮ้ย
หยุดนะนี่คือการจี้
เอ้าคุณเป็น
ยื่นสิ่งของออกมา
เอาไม่
ตำรวจคุณจะ
ดีๆแล้วฉันจะยอมปล่อยพวกนายอ้าว
ไม่นับก่อนเหรอ
เออไม่นับก่อนเหรอ
อ้าวไม่รู้ก็เห็นตำรวจบอกหยุดเลยกันจี้ผมก็เลยเดินเข้ามายิง
เอาเหรอ
เฮ้ย
เออ
ใจร้ายมาก
ว่าไงครับจ่าแป้ง
นี่แอบกันเสร็จยังเนี่ยไอ้พวกนั้นอะฮะ
แอบแล้ว
โอเค
ผมยั่วยุยั่วยุ
ไปเถอะ
ไปเถอะทั้งคู่
จ่า จ่าชาโมก เราเป็นตำแหน่งเดียวกัน
เดี๋ยวดิ เอาตำแหน่งเดียวกันเหรอ
ใช่
ผมนึกว่าผมเป็นลูกน้อง
เฮ้ย ทำไมแถวนี้โต๊ะมันคว่ำมันหงายอ่ะ
มา เฮ้ยโต๊ะมันคว่ำมันมีเหตุผลเพราะ
เฮ้ย
ตกลง
ว่าพวกเขาเนี่ยแอบซ่อนยังไงล่ะ
ว่าอะไร
พี่เกดผมมีคำถามผม
มันวึงวึงไหม
อืม
มีคำถาม
คำถามว่าอะไรครับผม
ถามว่า
โต๊ะแบบเนี้ยคือเรียกว่าโต๊ะหงายหรือโต๊ะคว่ำ
อ้าว
โต๊ะโต๊ะหงาย
มันก็ต้องเรียกว่าโต๊ะคว่ำดิ
อ้าว ทำไมแป้งกับพี่กิตเห็นไม่เหมือนกันนะตกลงมันหงายหรือคว่ำ
ผมเห็นของมันหายตัวแล้วมันมันกระโดดไปนู่นแล้ว
มันคว่ำ
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งเราคุยกันเรื่องโต๊ะก่อน
<laughs>
อ่ามันคือโต๊ะคว่ำทำไมอ่ะ
ไป ไป
แล้วแล้วเวลา ตกลงมันหงายหรือคว่ำมันคว่ำเหรอ
ใช่มันคว่ำลง
มันง่ำหรือเปล่ามันทั้งหงายทั้งคว่ำ
อ๋อ
เออชวนคุยเยอะๆชวนคุยเยอะ
แล้วมันเหมือนกับรถหงายกับรถคว่ำป่ะ
โอ๊ยแล้วนี่นายเป็นอะไรเนี่ย
ที่อยากยิง
อู้
นายเป็นอะไร
เป็นตำรวจ
เป็นคนจังหวัดอะไร
โอ้นายพวกนายทำอะไรกันเนี่ยเรายิงได้คนละคนคนหนึ่งแล้วนะ
ฮึบ นี่ตอนนี้เราหาก่อนเฮ้ยแถวนี้แถวนี้มันอยู่แถวนี้ครับมันอยู่แถวนี้เลย
วึงวึงเหรอวึงวึงเหรอ
ฉันว่านะมันอาจจะเป็นของชิ้นเล็กๆอย่างเช่นพวกแบบ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ๆอุ้ยคนสองคนเลยเหรอฉันมีคำ
เรียบร้อย
ใครโดนใครโดน
ใบ้
มีคำใบ้แล้ว
ฉันเป็น แรงฤทธิ์
ฉัน
สี
แรง
เป็น
แดง
ฤทธิ์
หา
สี
แมลง
แป๊บ
แดงสีแดง
เป็นแมลงเหรอ
นี่ฉันว่ามันต้องเป็นสีแดงแถวๆเนี้
สีแดง
ฉันบอกเลยว่า
ยมันต้องมีสีแดงอยู่
ฉัน
ว้ายฮึบ
ฉันอะไร
เอาแล้วก็เงียบไปเลย
นี่นะ โยนระเบิดไปก่อน
พี่แจงแล้วก็เงียบไปเลยเหรอ
เออฉัน
หลุดเหรออ่า
ได้เหรอ
ทุกคนทุกคนขอ
คุณหลุดเหรอคุณหลุดเหรอ
เจ๊ไปอะ
คือเดินมาตรงนี้แล้วแม่งวาร์ปเลย
เอ๊ะเป็นอะไรแรงฤทธิ์นะ
คำใบ้ของจุ๊บแจงคือแรงฤทธิ์
ใช่
แล้วอะไรมันจะเป็นแรงฤทธิ์ได้บ้างเฮ้ยทุกคนฉันรู้แล้ว
ฮะ
อะไรอะ
ถังดับ
อะไรครับ
อะไร
เพลิงไม่ก็เป็นที่ดูดฝุ่นชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ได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 ้
ทุกคนหา
เฮ้ย
จุ๊บแจงจุ๊บแจงอยู่ข้างนอกจุ๊บแจงอยู่ด้านนอก
ถังดับเพลิงเลยหาถังดับเพลิง เฮ้ยหรือว่าจะเป็นเก้าอี้นั่งแบบแดงๆ
ด้านนอกเหรอ
อยู่ตรงตรงตรงที่
อ่ะมันมีอยู่นะ
ที่รับรองที่รับรองตรงที่รับรองครับ
ฉันบอกเลยว่า
เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอเฮ้ยมีถังดับเพลิงอยู่
ฉัน
บึ้นบึ้นเหรอเอ้ยตอนนี้ฉันกำลังจับตามองอยู่มันต้องมีสักอันนึงแหละที่มันอยู่ในสายตาของพวกเรา
บึ้นบึ้นเหรอ หืม
เออ
เดี๋ยวนะไม่ยิงไปก่อนให้ของกระจายยิงให้ของกระจ
เนียน
โอ้โห
า
มาก
พวก
ย
เนียนมาก
นายยิงกันยับเลยนะปาระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยอ่ะ
เฮ้ยจะบอกว่านายอยู่แถวนี้อย่างนั้นเหรอไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วไม่ใช่แล้วจุ๊บแจ
เฮ้ยสแกนเจอเนี่ย
ง อยู่แถวนี้เหรอ
ไม่รู้
แถวนี้แหละสแกนเจอ
ฉันเชื่อว่าสายตาของฉันมันกว้างไกล
เดี๋ยวก่อน
อาจจะอยู่ใต้โต๊ะก็ได้ทุกคน
จุ๊บแจงอยู่ในนู้นจุ๊บแจงอยู่ในนั้น แล้วใครแล้วใครวาง
ในไหนในไหน
โอ้โ
ของ
โอ้โห
ห
โหพี่แจงเนียนมากอ่ะ
มันปาระเบิดอัดด่ะ
ใช่แล้วใครเอาของมาวาง
คือจะบอกว่าเมื่อกี้พี่แป้งเข้ามาแล้วเว้ยแล้วพี่แป้งไม่เห็นกันเลยวิ่งออกมาก่อน ฉันเป็นตำรวจ
มาครับผม
นับก่อนนะนับก่อนนะ
เราคนซ่อนเราต้องซ่อนให้มิดชิดนะถ้าเราไม่มิดชิดพวกเขาจะเห็นพวกเขาจะรู้เข้าใจเปล่า
สี่ครึ่งนะสี่ครึ่งนะ
โอเค
โอเค
เฮ้ย
ตึง
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ตึง ตึง เฮ้ยเราต้องหาที่ที่แบบว่ามันมันโอเคหน่อยอะ
ทฤษฎีเยอะอะแป้ง
เออ
คนแรกคนแรกตลอด
ผมได้แล้ว
<laughs>
ใจเย็นดิ
ผมได้แล้วที่ดีๆของผมเนี่ย
ทฤษฎีเยอะอะไปหาแล้ว
ผมก็ได้ที่ดีๆเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีมาก
ไปเลยไปเลย
หมดเวลา
หาเลย
แต่มันก็ดีปานกลางดีแบบดีนะ
คุณทำไมคุณกอดเป็นสไปเดอร์แมนอย่างนั้นนะครับ
<laughs> พี่เห็นหัว
เห็นเต็มเต็ม
เออ
ที่ของผมดีมาก
เดี๋ยวว่าผมมาผมมาอยู่ก่อนคุณแล้วคุณมากอดสไปเดอร์แมน
<laughs>
แถวนี้
ใจเย็นวัยรุ่นนายบอกเขาแบบนี้เดี๋ยวเขาก็รู้หมดอะสิ
อืม
นายมีชื่อว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์
แน่นอน
<laughs>
เฮ้ยตอนนี้เหล่าตำรวจเดินเข้ามาแล้วครับผมแต่ว่าฉันคิดว่าเขาน่าจะมองไม่เห็นพวกเรานะ
เฮ้ยเจอเจอเจอ
พวกเรา
ตรง
อืม
แอบซ่อนอย่างมิดชิดอะน
นี้เจอ
อื
ะ
มอยู่ตรงไหนนะ
เห็นผมไหม เห็นผมไหม
เอ้ย
อุ้ยมีเสียว
อุ๊ยหวาดเสียวหวาดเสียวเล็กน้อยโหดีแล้วเนี่ยเขาไม่เดินเข้าห้องนั้นน่ะถ้าเขาเข้าห้องนั้นเขาจะเจอเราเต็มๆเลยนะน่า
อุ้ย
อุ้ยอ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ตรงนี้มีแถวนี้มีแถวนี้มี
เรียบร้อยเป็นหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่านะ
มีป่ะมีป่ะมีป่ะ
เฮ้ย
พี่กิ
เฮ้ยมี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 
ต
อะไร
พี่กิต
ฉันล็อกแล้วนะ
เขาเป็นสไปเดอร์แมนวะ
พี่กิตตายไปแล้วใช่ไหม
อย่าล็อกหนู
อย่าทิ้งหนู อย่าทิ้งหนูอยู่คนเดียว
อย่าล็อกอย่า
เฮ้ย
อื
ล็อก
ม
ไอ้หนูหนูหนูหลุดจากปีเตอร์ปาร์เกอร์
อ๋อ
ไหนว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์
เออ
พี่กิตคุณห้าม spoil นะ ผมขอครั้งนี้ผมขอ
เออ
ขอขอทุกครั้งเลยพี่แถวนี้มันมีแถวนี้ในห้องเนี้ยแถวห้องเนี้ยมี
จัดการตะกิด คุณต้องทรยศ
ใช่ใช่ใช่ในห้องนั้นแหละในห้องนั้นน่ะในห้องที่อยู่ข้างในน่ะ
เฮ้ย
Jubjang เข้าไปดูหรือยังเข้าไปเช็คหรือยัง
อ๋อโอเคได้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 
ผมจะทำให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์หลุดออกมา
ปิกาเตอร์ด้วยนะ
ได้เลย ปีเตอร์ปาร์เกอร์ผมเห็นแล้วผมว่าผมเห็นแล้วนะผมว่าผมเห็นแล้วนะ
ว้ายอย่าทำปีเตอร์ปาร์เกอร์อย่าทำปีเตอร์ปาร์เกอร์
ผมว่าผมเห็นแล้วนะ ปีเตอร์ปาร์เกอร์
คุณทำปีเตอร์ปาร์เกอร์ไม่ได้ผมกำลังเกาะตัวอยู่
แหมคุณเป็นจานผลไม้เกาะกำแพงกันนะ
เดี๋ยว
อ่
อะไรวะ
ปีเตอร์พาร์เกอร์
า
พีวีพี
โอ้แย่มาก ตอนนี้เหลือ prop เพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับผม
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ย
นั่นก็คือ
<laughs>
soomny vivii คุณอยู่ตรงไหนคุณต้องบอกกลิ่นของคุณว่ากลิ่นของคุณมีกลิ่นยังไง
อ๋ออะไรเนอะไม่ได้กินเลย
<laughs>
ใครเป็นไรวะเนี่ย
ไม่มีกลิ่นเหรอ
กลิ่นของคนชั่ว
อ
นี่คือกลิ่นของคนชั่วชัดๆไม่ได้อยู่ในห้องนี้อาจอยู่ในห้องนี้
ืม
โอ้ยตด
ก็เป็นได้เอ้ย
เฮ้ย
แตก
เขาใบ้อยู่
เอ้า
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องเก็บของครับไม่ใช่ห้องเก็บของ น่าจะเป็นที่ที่แบบว่าที่ที่อันตรายแต่ว่าอันตรายนิดๆอ่ะ
ยังไงอ่ะ
อันตรายนิด
ฉันลองเช็คดู
อืม อืม
ฉันลองเช็คดู ไม่ใช่ต้นไม้ ไม่ใช่ถังขยะ ไม่ใช่ซิงค์ล้างจาน อาจเป็นโถโถฉี่ชาย
อ่าโอเคทุกคน
ฮะ
ทุกคนเข้ามาในห้องน้ำครับผม
ๆอ่ะ
ไหนขอดูอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ
ไหน
อ่าผมคืองี้คืองี้
อะ
ไหน
หลังหลังก็หลังกระถางต้นไม้อันนี้มันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ทุกคนเห็น
เฮ้ย
ไหนไหนไหน
ไหนมันคืออะไรอ่ะ
มีจริง สิ่งแปลกปลอม
มันเป็น ไอ้ที่วางลูกบิลเลียด
อ๋อ
เดี๋ยวเรานับสามสองหนึ่งแล้วเราโยนระเบิดพร้อมกันโอเค
อ๋อ
โอเคห
ป่ะ
นึ่งสองสาม
ได้สิ นี่แหละ
โอ้
เฮ้ย ไม่ตายด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เขาไม่ตาย
เป็นไปได้ไง
เขาไม่ตายเขาหายตัวเขาหายตัว
เออ
ประตูเลย
เขามีต้นไม้บังอยู่
มันติดมันติด
และแล้วนะคะ การซ่อนแอบในออฟฟิศสถานีตำรวจก็เสร็จสิ้นไปด้วยดี โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่าสำหรับเกมซ่อนแอบนะคะ ถ้าใครชอบเกมนี้เนี่ยแล้วอยากจะให้เราเล่นใน map อื่นๆอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แป้งและเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
จ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
บ๊ายบาย
ย
บาย
บ๊ายบาย
บายบายทุกคน
บ๊ายบายก็